สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำโกโก้เย็นค่ะ ทำทานเองที่บ้านง่ายๆนะคะ หรือว่าจะทำขายก็ดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีโกโก้นะคะ นี่ใช้เป็นยี่ห้อดัตนะคะ น้ำตาลทราย นมข้นจืด นมข้นหวาน น้ำร้อนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ผงโกโก้สามช้อนชาค่ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำร้อนหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยนมข้นหวานสามสิบมิลลิลิตรค่ะ และนมข้นจืดสี่สิบมิลลิลิตรค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบนะคะ ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วยี่สิบสองออนซ์ค่ะ เทโกโก้ราดลงไปได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วปิดฝาพร้อมเสิร์ฟค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูโกโก้เย็นค่ะ ทำทานเองที่บ้านง่ายๆนะคะ หรือว่าจะทำขายก็ดีค่ะ ก็ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ